เราเราเลี้ยวซ้ายก่อนไหมล่ะ ไปลูกไปดูอะไรกัน
แล้วซ้ายซ้ายมันจะไปไหน
ก็เดินไปดูถ้าถึงจุดปลายทางก็นี่
ศึกษาป่ง
แต่คนแต่ผู้หญิงที่เดินมาเมื่อเดินไปเมื่อกี้มันก็เดินออกตรงนี้นะ
ไป ไม่รู้ทางอาจจะเชื่อมถึงกันเหรอ ไม่ได้มั้ง
เนี่ยตอน
อะไร
เดี๋ยวกลับไปปุ๊บเดี๋ยวพาพ่อมึงเดินมาเพราะพ่อมึงไม่เพราะพ่อมึงไม่กลัวนะ
เออ
เดินหลายๆคนมาดี ยังเห็นอยู่
เอ้ยเหี้ยตกหลุมไอ้สัตว์ เราจะมองทางไอ้เหี้ยไม่เราจะมองฝั่งโน้นไม่ได้มองหลุม
โอ้ ตะวันตก
โคตรป่าเลย สู้แสงได้เบาฝั่งโน้น จับ
โอ้โหยี่ไม่เดินยันนู่นเลยนะเว้ย
ห้าสิบเมตรอะ
ห้าสิบเมตรไม่ถึงโลใช่ปะ
ไม่ถึงแค่ครึ่งครึ่งโลครึ่งกิโล ครึ่งกิโลห้าสิบ
นะฮะเดินไปฝั่งนู้นเราไม่แน่ เราไม่รู้จะเจอตัวอะไรอ่ะ แต่เมื่อกี้กูเห็นกวางนั่นแหละ
เนี่ยบันทึกอยู่เนี่ยแล้วเจอตัวอะไรเสร็จทุกตัว อยู่ในเฟรมทุกอย่างอยู่ในเฟรมหมด
เราน่าจะเราน่าเอาจักรยานมาไม่แน่ก็สกูตเตอร์ไฟฟ้า
ถ้าโดนตัวเหี้ยไอ้ลากเข้าป่าแล้วก็ยังมีกล้องยืนจับหลักฐานได้ อะไร
หมอได้ยินเสียง รอยเท้าอะไรครับเนี่ย เสียงรอยเท้า
พวก กวางพวก อะไร
ปลาเปล่ะ
ปลาฟองก็ไม่โดนนี่ปลาอะไรปลาตีนนะ
ธรรมชาติเลยว่ะ
อืม
ถ้าเดินตอนกลางคืนนะต้องต้องเอาไฟฉายพี่โบ๊ทมา
เออเอามาตอนคืนอีกทีไหมล่ะ
เดี๋ยวเดินเดินเดินดูก่อน
เดินเดินดูรอบแรกก่อนรอบสองก็จะเดินมาแบบปลอดภัย อันนี้เดินมาสว่างสว่างก่อน
ระหว่างกับโคตรปลอดภัยเลยกูบอกให้ มันได้เห็นได้ชัดไง
อืมตอนคืนเราจะได้รู้ว่าจุดไหนมีอะไร จุดไหนควรระวังจุดไหน วางใจได้
ไอ้สัตว์นี้เราเดินเร็วหรือเปล่าไปปะวะหรือเขาปั่นช้า
เขาเจออุปสรรคเขาปั่นช้า เขาเจอท่อนไม้กิ่งไม้ก้อนหินอะไรพวกนี้ไงเขาเลยต้องจอดเป็นจังหวะ
ไปไหนเขาไม่ไหนสัตว์
อะไรนะ
ต้นต้นพลายน้ำเหรอ ต้นน้ำเหรอ ใช่ไหม
ตอนนี้กี่โมงแล้ว นาฬิกาข้อมือมึงก็มี จะพักโทรศัพท์ไหมวะ
วันนี้สามโมงห้าแปด
ไอสัตว์ออกหนึ่งทุ่มเลยไหม กว่าจะเดินสำรวจเสร็จ กว่าจะเข้าไปถึงห้าสิบเมตรอีกแล้วกว่าจะเดินย้อนเข้าไปสามร้อยเมตรตรงนู้นอีก
มันไม่ไม่จะมีป้ายบอกไหม นะ
ไปบอกตรงไหนตรงไหนหยุดจุดชมวิวตรงไหนอะไร
อยู่ตรงไหนเจอตรงไหน
อันนี้ปล่อยเดินเรื่อยๆเอามัดใครตรงนี้
เราก็เดินเรื่อยๆสายกูหลงไง เฮ้ยเดี๋ยวไปจากที่รถส่องมันเนี่ย มันจะเห็นอยู่
ไม่เป็นไรไอ้ไฟฉายกูเป็นเครื่องช็อตไฟฟ้าเจอตัวเหี้ยโจมตีกูช็อตใส่ให้ ป้องกันอันตราย
เขาบอกห้ามเจอหมีอย่าวิ่งนะ
แล้วแต่มันแล้วแต่บางพันธุ์ไอ้เหี้ย
เอาละพันเอาละพันที่ต้องวิ่งเอ้ย
ไอ้พันธุ์ที่ต้องแกล้งตาย จำไม่ได้ว่าหมีอะไรนะหมีน้ำตาลมั้ง จำไม่ผิด จะมีกิสลี่หมีเหี้ยหมีควายอะไรมึงแม่งไม่รอดเลยสัตว์
ไม่เคยใจเลย หรือว่าแม่งอ้อมวะ อ้อมพากูเดินไปตรงนู้นอีก
เขาจุดเริ่มต้น เหี้ยกูเดินมาทำไม ถังอะไรกัมมันตภาพรังสีร้ายแรง จุดซ้อมยิงปืนเหรอวะเนี่ย เหี้ยมีรูกระสุนด้วย รูกระสุนหรือรูสนิมกัดไว้เหี้ย
คนเดินตามเราด้วย ไอ้พวกแก๊งผู้หญิงเมื่อกี้
ไม่มีเลย เขาไปอีกทางหนึ่งเหรอ
ไอ้พวก ไอ้พวกโอฮาน่าเคยมาถ่ายทำที่นี่
อืม
ที่มันเดินเจ็ดคดเหนือเจ็ดคดใต้อะไรเนี่ย
ไปนอกเส้นทางไหนปะ ไอ้เหี้ยมีมีแปะไอ้ป้ายเหลืองกันไอ้นี่ด้วยกันนักท่องเที่ยวเข้าแต่มันขัดไปแล้ว <laughs> นอกเส้นทางไหนปะ นอกเส้นทางทีมึงหลงเลยเนี่ย
น้องที่แปด
ตกใจนึกว่าตัววิ่ง ลมพัด
วิ่งอยู่แล้วเมื่อกี้อ่ะ ไม่รู้ตัวเหี้ยกูวิ่งมาก่อนอ่ะ ไม่แน่กูกระโดดลงน้ำด้วยสัตว์
คลิปนี้แม่งลองเทคยาวๆเลยเหี้ย
มีรอยเท้าอีกแล้ว ไม่มีความเข้าจริง
ถ้าปิดกล้องแล้วกูค่อยไปเชื่อมกับคลิปอีกอันหนึ่งก็ได้เสร็จอีกอันหนึ่งมาตอนคืนนะ
อืม
ตอนกลางวัน หนึ่งแล้วตอนคืนอีกหนึ่ง
ไม่มีใครเดินมาเลยนะเว้ย นี่เราเดินมาเนี่ย
ให้มันกลับไปจุดเริ่มต้นแล้วเหรอ เริ่มใกล้ความจริงแล้ว
มันใส่สั่นกันเลยจังวะ หรือว่าเอ้ยหรือว่ากูมาผิดทาง
ก็ป้ายแยกมันบอกมีทางนี้ด้วย
เออ ไม่ว่ามีทางนี้กูเดินไปก่อน ถ้าผิดหมด ใกล้ถึงแล้วมั้งไปนะ แล้วบอกเดินกลับอีกไอ้สัตว์
ถ้ามันถ้ามันตันฝั่งนี้ก็ต้องเดินกลับอะ
หนึ่งโลพอดี
เฮ้ย เกาะแม่งไม่เชื่อมกับเกาะนู้นด้วย
อย่าเฮ้ยทำไมกูก็ตกใจนะเว้ย กูหลอนนะเนี่ย ผมแบเกล
สวัสดีครับผมแบกอยู่แล้ววันนี้ผมมาอยู่ใน เฮียวะ ไอ้เจ็ด เจ็ดอะไรวะ อะไรเจ็ดเจ็ดนะวะ
เจ็ดฟุต
เออ สวัสดีครับผมแบกกิววันนี้มาอยู่ ใน คลิปประเทศไทยเดินเขาเจ็ดคต ซึ่งตอนนี้ไม่เจอตัวอะไรเลย
เหมือนได้เสียงอะไร
ผมกำลังเดินไปเรื่อยๆ
เหมือนได้เสียงอะไรบางอย่างนะครับ
ผมจะได้ยินเสียง ธรรมชาติเสียงป่าไม้เสียงทุกการเดินของเรา ผ่านวิดีโอนี้
เฮ้ยมันเขาหายไปไหนวะ
เขาก็ปั่นไปเรื่อยๆนั่นไง
เขาจะปั่นอะไรอ๋อ มึงบอกเวลากูเดินกลับเลย
กูเริ่มเหงื่อออกแล้วตอนนี้
กูบอก กูถึงให้เตรียมน้ำมา ไอ้เจ็ดคนน่ะมันกี่รวมรวมแล้วกี่กิโลเมตร หนึ่งกิโลเหรอ
แล้วก็ไปดูป้ายป้ายมันเขียนกี่กิโลบ้างแล้วมารวมกัน
พวกพวกนั้นน่าจะเดินไปเจ็ดคตน่ะน้ำตกเจ็ดคต
อืม นี่ใครเขานอกเส้นทางมาหรอกที่อยากก็มีแต่คนก็อยากไปดูน้ำตก หลอดเลยเฟสมึงหันทำไม
กูได้เสียงปุ๊บ
รอยเท้ากวางเต็มเลย ไม่แน่ใจว่ารอยเท้ากวางหรอ แต่กินรุ่นเยาว์
นี่รวมๆได้กี่กิโลแล้วเนี่ย กี่เมตรแล้ว หลายเมตรอยู่เลย
กูเดินมาอย่างเดียวอะ
ฮะ
เดินอย่างเดียวไม่ได้นับอะไรเลย ยังเข้าไปต่อได้อีก
ได้
เสบียงเรามีแค่น้ำ
แล้วก็โทรศัพท์
น้ำโทรศัพท์แค่นั้น
อ๋อมันจะเข้า ถ้าถ้าเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันจะมีป้ายใช่ไหม
อะไรป้ายอะไร
ป้ายบอกว่า เอออะไรไปน้ำไปน้ำนะ
อืมจุดหมายถึงจุดหมาย อะไรพวกนี้ ขึ้นไปอีก ธรรมชาติจริงๆ
พูดถึงตกปลาได้ไหม
แต่ก็ดีที่ไม่ต่อเติมอะไรเพิ่มไม่เยอะมันจะได้เป็นธรรมชาติอย่างนี้
โอ้โห
โอ้ยสะดุดหิน ว้าว
เฮ้ยกลับเข้าป่าอีกแล้วเนี่ย
โคตรสวยเลยฮะ
เข้าป่าอีก ยังไง
เดินต่อ เผื่อเจออะไรจริงๆ
เจ๋งเหี้ยอะไรในป่าไอ้สัส
แต่ต่อไปข้างหน้าอาจจะโล่งก็ได้ใครจะไปรู้
เดี๋ยวก็เดินไปดิ
เอาเอา เอาเอา เสร็จแล้วเฟส รองเท้าแตะไม่เกาะถนนเลย
ลิฟต์หน่อย
โอ้ยผีเสื้อเขาสวยเลย ในกล้องเห็นเปล่าวะ นี่นี่มีป้ายเลยด้วย
สนับสนุนโดยไอ้เหี้ย
<laughs> ป้ายตลาดถนนไอ้เหี้ยป้ายโฆษณาไอ้สัตว์ ไม่เกี่ยวกับการเดินทางเลย แม่งป้ายโฆษณา
เป็นไรวะเนี่ย
โคตรชันเลยตรงเนี้ย ตรงนี้อย่างชันเลย
อืม นั่งจักรยานมา จักรยานก็ไม่ไหน อ๋อนี่ไงอ๋อ ถึงแล้วเฮ้ย ได้แล้ว เฮ้ยมีมีคนขึ้นมาด้วย
เยี่ยม เป็นห้องเช่าวะ ไม่
ให้กูขึ้นมาทำไม
ไม่น่าใช่มั้ง
ขึ้นมาทำไม นั่นนะห้องน้ำที่เราเห็น
<laughs>
ที่อะไร
เดินไม่แต่ฝั่งนั้นไม่มีทางเดินลัดมานี่ไง แค่ จุด
ไม่ใช่แล้วกูต้องเดินไปตรงนู้น
ชมวิว
แล้วไปเข้าทางนั้นเหรอ เดินกลับเลยไหมล่ะ ฮะ
เออเข้าไปมันจะมีอะไรเดินขึ้นไปมันก็ เชื่อมกับทางนู้นเหรอ
เชื่อมกับถนน
เออ
แล้วก็ไม่มีอะไรที่อะไรแล้ว แล้วชื่ออะไรปลายน้ำอะไรก็ไม่รู้